เออสัญจรนะครับสัญจรแต่ว่าต้องบอกว่าเราอยู่ในพื้นที่ศาลไม่ได้
ใช่ครับ
เออนะเพราะว่าเขาบอกว่าภายในพื้นที่ศาลเนี่ยห้ามไลฟ์กันนะแต่ว่าภายในพื้นที่ด้านในเนี่ยนะครับก็มีสื่อเข้าไปรออยู่ด้านในเยอะมาก
ละเมิดอำนาจ อ่า
เออนะครับเพื่อติดตามกรณีของคุณทักษิณนั่นเองแต่เช้านี้เรามาอยู่กับพี่ด่างก่อนนะครับเพราะมีเรื่องที่สำคัญกับพวกเราชาว
ถูกต้องครับ ครับ
Daily Topics แล้วก็คุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามความเคลื่อนไหวของการเมืองเยอะจริงๆนะครับก็คือประเด็นของการยื่นประกันนั่นเอง
ครับผม ถูกต้อง
มันไม่ใช่แค่การยื่นประกันของคุณทักษิณนะแต่ว่ายังมีคนอื่นๆด้วยที่
ถูกต้อง ครับ
ต้องคดีหนึ่งหนึ่งสองด้วยเหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราคุยกับพี่ด่างหน่อยดีกว่าครับผมพี่ด่างเป็นไงฮะช่วงเช้าที่ผ่านมา
ถูกต้องครับ ใช่
เอ่อวันนี้ก็ทำสองเรื่อง ยื่นเอ่อเอาเรื่องแรกก่อนแล้วกันครับ พอดีเราตั้งใจอยู่แล้วมันมาชนกับกรณีคุณทักษิณก็คือว่า มันมีผู้ต้องขัง ในคดี หนึ่งหนึ่งสองเนี่ย
ครับผม
ข้อหาเดียวคุณทักษิณนี่แหละซึ่งเขา ไม่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวไม่ได้รับการประกันตัวพูดง่ายเนี่ย
ครับ
โดยศาลอาญาเนี่ยไม่ให้
อืม
ครับ
โดยอ้างเหตุผลว่า จะหลบหนี
ครับ
เราก็ยื่นมาหลายครั้งแล้วไม่ใช่เพิ่งมายื่นวันนี้ อย่างทนายอานนท์เนี่ย คดีก็ยังไม่ถึงที่สุด
ฮะ
มีกรณีที่ถูกขังไว้ สองเกือบสองร้อยวันแล้ว
ครับ
เขาต้องการจะออกจากศาลออกจากคุกมาเพื่อจะต่อสู้ให้เต็มที่เพราะว่าศาลยังไม่ได้ตัดสินว่าเขาผิด
ครับ
ยังไม่ถึงที่สุดว่างั้นเถอะ
ครับ
รอศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาก็ปรากฏว่าก็ไม่ได้ วันนี้ก็เลยทางศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนก็เลยยื่นประกันตัว จำเลยในคดีที่ยังไม่ถึงที่สุด
ครับ
ที่ศาลไม่อนุญาตให้ประกันตัวทั้งหมดที่ศาลนี้สิบคน
อืม
ที่ศาลนี้ศาลอาญาสิบคน
ที่ศาลนี้ สิบคนเป็นคดีเกี่ยวกับการเมืองสี่
ครับ
แต่เป็นคดีหนึ่งหนึ่งสองหกคน
อืม
ซึ่งยื่นประกันแล้วก็คดียังไม่ถึงที่สุดก็ไม่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว
ครับผม
และยื่นที่ศาลอาญากรุงเทพใต้อีกสองคน
อืม
ครับ
ก็เป็นคดีหนึ่งหนึ่งสองเหมือนกัน
ครับผม
บังเอิญมันมาตรงกับเหตุการณ์ที่ทางคุณทักษิณยื่น
อืม
ขอประกันตัวมันก็เลยมาชนกัน
ในคดีลักษณะเดียวกันก็คือมาตราหนึ่งสองข้อหาเดียวกัน
ก็ข้อหาเดียวกันมาตราสองพรบคอมเหมือนกันครับ
ครับผม
ซึ่งซึ่งอันนี้ถามนิดนึงครับเอ่อสิบสองรายที่มีการยื่นประกันตัวไปเนี่ยครับคือเอ่อในช่วงที่ผ่านมาที่ไม่ได้รับการแบบเอ่อการประกันตัวเนี่ยมีเอ่อด้วยเหตุอะไรบ้างครับโดยส่วนใหญ่
เอ่อเกือบทั้งหมด คดียังไม่ถึงที่สุดนะทั้งหมด เกือบทั้งหมดด้วยเหตุผลก็คือว่าข้อกล่าวหา ว่าหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมีโทษร้ายแรง
อืม
ครับ
แล้วทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อสถาบัน
อืม
ประกอบกับเชื่อว่าให้ประกันไปแล้วอ่ะ ผู้ต้องหาหรือจำเลย จะหลบหนี
เชื่อว่า
เชื่อว่าจะหลบหนีก็เลยไม่ให้ประกันตัวทั้งหมดเลยทั้งสิบสองรายเลยครับ
ครับ แล้วทั้งสิบสองรายเคยมีพฤติกรรมออกไปในลักษณะว่าจะหลบหนีใดๆอะไรไหมครับ
ก็เราก็ยื่นมาทุกคนเนี่ยเรายื่นมาเกินกว่าสามครั้งอยู่แล้วนะบางคนห้าครั้งหกครั้งเนี่ย
ครับผม ฮะ
ทุกครั้งเราก็ชี้แจงอยู่แล้วว่า เด็กพวกนี้ ไม่เคยมีพฤติกรรมหลบหนีเลย
ครับผม
มามอบตัวกับพนักงานสอบสวน
ฮะ
มาพบอัยการ
ครับ
ไม่เคยเลื่อนไม่เคยป่วยเป็นโควิดไม่เคยเป็นอะไรทั้งสิ้นเมื่อมายื่นแล้วศาลในระหว่างพิจารณาคดีบางรายก็ได้ประกันตัว
ครับ
แล้วมาศาลทุกนัด
ฮะ
เพราะฉะนั้นเมื่อศาลชั้นต้นตัดสินว่าเขาผิด
อืม
เขาย่อมมีสิทธิอุทธรณ์ฎีกา
ครับ
ถึงที่สุดซึ่งเมื่อไหร่ศาลชั้นต้นตัดสินแล้วเขาต้องออกมาต่อสู้หาข้อมูลต่างๆเขาก็ขอประกันตัวก็ไม่ได้
ครับ
เหตุผลมีสองข้อครับหนึ่งข้อกล่าวหาร้ายแรง
อืม
ทำเกิดให้เกิดความเสื่อมเสียต่อสถาบันพระมหากษัตริย์
ครับ
สอง เอ่อจะหลบหนี
อืม
ครับผม
งั้นถามถึงความน่าสนใจครับในการเปรียบเทียบระหว่างกรณีของเอ่อทั้ง สิบสอง เคส
ครับ
ที่เราพูดกัน สิบ เคสที่นี่อีก สอง เคสที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ กับกรณีของคุณทักษิณเนี่ย
อืม
เอ่อคิดว่าเอ่อเราควรจะจับตามองเรื่องอะไรครับ
ผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ย บังเอิญมันมาชนกัน
ครับ
อืม
บังเอิญมันมาชนกัน ก็จะเป็นบทพิสูจน์ ว่า กระบวนการยุติธรรมที่บุ้งเรียกร้องเนี่ย
ครับ
มันสมควรจะมีการปฏิรูปหรือยัง
อืม
เพราะว่าโดยหลักนะฮะ ตามปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนที่ประเทศไทยเป็นภาคีอยู่ให้สัตยาบันแล้วก็ดี
ครับ
กฎบัตรสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองที่ไทยเป็น เป็นภาคีอยู่แล้วก็ดี
ครับ
รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยก็ดีประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาก็ดีระบุไว้ชัดเจนว่า หากผู้ใดที่ถูกกล่าวหาในคดีอาญายังไม่มีคำพิพากษาถึงที่สุดขีดเส้นใต้คำว่าถึงที่สุด
ครับ
ว่าเป็นผู้กระทำความผิดจะปฏิบัติต่อเขาเสมือนหนึ่งเป็นผู้กระทำความผิดไม่ได้
ครับ
อันนี้มันชัดเจนเป็นหลักที่ทุกคนเรียนหนังสือเรียนกฎหมายมาก็รู้ <laughs> ไม่เรียนกฎหมายก็รู้
ครับ
ชาวบ้านเขาก็รู้ว่าตราบใดที่ยังไม่ตัดสินฉันจะผิดได้ยังไง
ฮะ
เพราะฉะนั้น เมื่อประเด็นมันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยประกอบกับรัฐธรรมนูญมาตรา ยี่สิบหก เขียนไว้ว่าการควบคุมคุมขังผู้ต้องหาหรือจำเลยในคดีอาญา มีไว้เพียงเพื่อไม่ให้เขาหลบหนีเท่านั้น
ครับ
คุณจะไปทำให้แบบ กลัวว่าเขาจะไปทำอีกอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เพราะว่าถ้าเขาทำอีกก็จับอีก
อืม
ครับ
มิฉะนั้นในระบบกล่าวหาของประเทศไทยเนี่ยตำรวจกล่าวหาใครคนนั้นก็ไม่มีวันที่ได้ออกมาเพราะมันก็ต้องตั้งข้อหาแพงๆ
อืม
ข้อหาหนักๆฆ่าคนตายใช่ไหมอย่างนี้คนที่ถูกคือฆ่าคนตายเนี่ยมันประหารชีวิตแน่
ฮะ
ถามว่าถ้างั้นคนที่ถูกกล่าวหาฆ่าคนตายไม่มีวัน
อืม
ที่จะได้ประกันตัวอย่างนี้ก็สบายเลย
อืม
ถูกไหมฮะ
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยโดยหลักของกฎหมายแล้วเนี่ยต้องให้ปล่อยตัวชั่วคราวเมื่อมาเทียบกับคดีของคุณทักษิณผมยืนยันกับทางคุณจอคุณปาล์มเสมอว่า
อืม ครับ
ถ้าในความเห็นนักกฎหมาย ทั่วไปไม่จำเป็นต้องเป็นผม
ครับ
เราต้องขีดเส้นใต้คำว่าต้องเราต้องเชื่อว่าคุณทักษิณเป็นผู้บริสุทธิ์
ครับ
ก่อนที่จะถูก ศาลตัดสินถึงที่สุดว่าผิด
ครับ
เพราะฉะนั้นสิทธิในการประกันตัวหรือปล่อยตัวชั่วคราวต้องมี
อืม
อืม
ไม่มีเหตุผลใดไม่ใช่คุณทักษิณรวยเจ็ดหมื่นล้านมีเครื่องบินส่วนตัวแล้วห้ามแต่ตาสีตาสาให้อย่างนี้ก็ไม่ยุติธรรม
ครับ
เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า ศาลพึงใช้มาตรการนี้กับคุณทักษิณและกับ เยาวชนทุกๆคนในการที่ถูกและผู้คนที่ถูกกล่าวหาคดีหนึ่งหนึ่งสองทุกคน
ครับ อย่างเท่าเทียมกัน
อย่างเท่าเทียมกันครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นก็คือหมายว่าโดยมาตรฐานเนี่ยคุณทักษิณก็ควรจะได้รับการประกันตัวแหละ
อืม
และในขณะเดียวกันในการยื่นประกันตัวในวันนี้เนี่ยอีก สิบสอง
ครับ
เคสเนี่ยก็ควรจะได้รับการประกันตัวในมาตรฐานเดียวกันเช่นเดียวกันใช่ไหมครับ
อันนั้นตรงเลยครับตรงกับจิตใจของเราเลยเพราะว่า
ครับ
ถ้า ถ้ามันไม่เกิดขึ้นแบบนี้ สมมุติว่าเด็กได้ประกันตัวหมดคุณทักษิณไม่ให้ไม่ให้คุณทักษิณแกประกันตัวผมก็ว่าไม่เป็นธรรม
ไม่ยุติธรรมอืม
ในทางกลับกันถ้าหากว่า ให้ประกันคุณทักษิณแต่ไม่ให้เด็กประกันตัวผมก็ว่าไม่ยุติธรรม
อืม อ่า
อืม
เพราะมันมีเคสเหมือนกันข้อหาเดียวกันพรบคอมกับหนึ่งหนึ่งสองเด็กก็ไม่มีพฤติกรรมหลบหนีเอาเว้นแต่เด็กคนไหนมันมีพฤติการหลบหนี
ครับ อืม
เช่นเคยหนีไปอยู่ต่างประเทศอย่างเงี้ยผมก็ว่าไม่ให้ประกันก็มีเหตุผล
อืม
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 ใช่ไหมฮะมันก็ต้องดูเพราะเคยหนีมาแล้ว
เพราะเคยหนีมาแล้ว ครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นคดีนี้หรือคดีอื่น
ครับ
อืม
โอเคซึ่งน้องๆทั้งสิบสองคนสิบสองเคสเนี้ยก็คือล้วนแล้วอันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่เคยยื่นประกัน
โอ้ยื่นมาหลายครั้ง
ทั้งสิบสองเคสเคยยื่นประกันก่อนอันนี้มาแล้วทั้งนั้น
ใช่ครับผมยืนยัน
แต่ก็ถูกปฏิเสธให้ประกันตัวมาโดยสม่ำเสมอ
ใช่ครับ
อ่าโอเค
ต้องเข้าเรือนจำ ต้องแต่งชุดนักโทษ
อืม
ต้องถูกใส่ตรวน
ครับ
ต้องตัดผมสั้น ต้องถูกกักตัว
อืม
โดยตลอดก็เป็นเป็นลักษณะแบบนี้ครับ
และคดีความยังไม่ถึงที่สุด
ยังไม่ถึงที่สุด
ทั้งสิบสองเคส
ครับ
อ่า
เหมือนกับ เหมือนกับเรื่องวันเนี้ย ผมไม่ได้เข้าไปในศาลนะ
ครับ
ก็ยังไม่ได้เข้าไปตรงที่คุณทักษิณอยู่นะคือโดยปกติอะถ้าทุกคนถูกฟ้องอัยการมาฟ้องที่ศาลแล้วเนี่ย
ครับ
ทุกคนก็ต้องลงไปนั่งในห้อง
อืม
เพื่อรอประกันตัวหรือรอศาลเรียกออกไปสอบถามว่าใช่ตัวบุคคลอะไรหรือเปล่าปัญหาว่าศาลอาญาได้ทำแบบนั้นเช่นเดียวกับที่ทำกับคนอื่นๆหรือไม่
ครับ
อืม
อันที่หนึ่ง
อืม
อันที่สองการปล่อยตัวชั่วคราวเนี่ย ผมก็ว่ามันต้องเร็วอะ
อืม
ครับ
แต่โดยประสบการณ์ทุกคนที่มาอยู่ในที่นี้หรือคนอื่นก็รู้หรือว่ามาศาลเนี่ย คงต้องรอครึ่งวัน
ใช้เวลาครับ
อาจจะถึงตอนเย็นด้วยซ้ำไป
เขาว่ากันว่าสี่โมงเย็นเป็นเวลาเด็ด
สี่โมงเย็นเป็นเวลาเด็ด เราก็ต้องดูว่า คุณทักษิณได้ประกันหรือไม่ได้ประกันถ้าได้ได้เมื่อไหร่รวดเร็วปานกามานิดหนุ่มหรือเปล่าครับ
ครับ
อันนี้มันเป็นบทพิสูจน์ไม่มีอะไร
อืม
ครับผม
คือ คือทฤษฎีทางกฎหมายก็เป็นทฤษฎีทางกฎหมาย
อืม
ครับ
แต่สิ่งที่ประชาชนจะเรียนรู้ก็จากการกระทำของคนในวงการแต่ว่าตำรวจอัยการศาลพิจารณาเหมือนกันไหม
อืม ครับ
ครับ
อืม
โอเค
พี่ด่างคิดว่าถ้าเกิดว่ามันเกิดสิ่งที่ มัน มันไม่ตรงกับมาตรฐานที่เราคาดหวังไว้เนอะ
อืม
สมมติว่าคุณทักษิณได้รับการประกันตัวแต่ว่า
ครับ
สิบสอง เคสที่เรายื่นเนี่ยซึ่งก่อนหน้านี้เคยยื่นไปแล้วถึง สาม ครั้งใช่ไหมครับนะก็ไม่ได้รับการประกันตัวเหมือนกันหากมันเกิดเหตุการณ์ที่เรา
ครับ
เรารู้สึกกังวลเนี่ย
อืม
มันจะส่งผลยังไงกับภาพลักษณ์กระบวนการยุติธรรมหรือว่าในมุมมองของพี่ด่างเองเนี่ยมีความกังวล
อืม
ว่าอะไรจะตามมาครับ
ประเด็นแรกก่อนนะคือผม ผมเป็นคนมองโลกในแง่ดี
ครับ
ผมคงคิดว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นแบบนั้น
ครับผม อืม
นะ
ครับ
ภาวนา
ครับ
ถ้าพระสยามเทวาธิราชมีจริงขอให้ดลใจ อย่าให้เกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมาแต่ถ้าเกิดอย่างที่คุณจรถามคุณปาล์มก็คงสงสัยเหมือนผม
ครับ
จะเกิดอะไรขึ้น
อืม
คือผมว่าเรื่องแบบนี้เนี่ย วิญญูชนทุกคนรู้อยู่แล้วถ้างั้นมาเทียบอ่ะ
อืม
อืม
ครับ
ถูกไหม ว่าทำไมอันนั้นได้นี่ไม่ได้
อืม
ใช่ไหมศาลก็ต้องอธิบายให้ชัดเจนว่า ให้เพราะว่าข้อหาที่คุณทักษิณถูกกล่าวหาเป็นเพียงข้อกล่าวหา โทษสูงก็จริงแต่ยังไม่ผิด ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ มามอบตัวกับพนักงานอัยการเอง ไม่เคยหลบหนี
อืม
ไม่เคยหลบหนีด้วยฮะ
ก็ต้องเขียนอย่างนั้นนะ
อืม
เออ
เพราะไอ้เด็กพวกนี้มันโดนเวลาไม่ให้ก็จะบอกว่า เออ
เชื่อว่า
เชื่อว่าจะไปกระทำความผิดข้อกล่าวหาที่ถูกแจ้งความร้องทุกข์เนี่ยมันเป็นข้อกล่าวหาที่ทำให้เสื่อมเสียสถาบันพระมหากษัตริย์
อืม
ใช่ไหมและ มีโทษสูง
อืม
เกรงว่าถ้าให้ประกันตัวไปจะหนี
อืม
อืม
เพราะก็ต้องเขียนให้ชัดเจนเหมือนกัน
อืม
อันนี้จะบอกว่าคุณทักษิณไม่หนีแล้วเด็กพวกนี้มันจะหนียังไงหรือคุณทักษิณจะหนีหรือไม่หนีจริงเราก็ไม่รู้
ครับ
ใช่ไหม อันนี้มันก็เป็นเรื่องที่ วิญญูชนรู้เองผมว่านะ
อืม
โอเค
และมันเป็นเรื่องที่กระทำซ้ำเติมต่อคำถามสุดท้าย มันกระทำซ้ำเติมต่อความเชื่อมั่นศรัทธา
ครับ
คือผมว่าในสังคมไทยเนี่ยหรือในสังคมอารยะทั่วไปเนี่ย ผมเชื่อว่าพวกเราทุกคนที่อยู่ในที่นี้เคยไปเมืองนอก สมมติเราไปอยู่ในประเทศที่ ที่ปลอดภัยจากโจรผู้ร้ายหรือจากการกดขี่ขูดรีดจากอำนาจรัฐเนี่ยเราเดินแบบสบายใจแม้ว่าเราจะเป็นชาวต่างชาติ
อืม
ถ้าตราบใดที่ยังมีพฤติกรรมแบบนี้เกิดขึ้นในประเทศเราผมก็ไม่แน่ใจว่า ผมเองจะต้องเวลาไปโรงพักก็ต้องกลัวไหมเกิดเขาบอกว่าคุณกฤษดางผมยัดข้อหาหนึ่งร้อยสิบสองคุณนะเดี๋ยวคุณไม่ได้ประกันตัวนี่รู้ก่อนศาลอีก
อืม
อืม
ใช่ไหมเพราะเราได้ทำแบบนี้มาเป็น เป็นจารีตประเพณีของเรา
อืม
ครับ
ผมถึงเรียกร้องว่า เฮ้ยพวกคุณต้องรักษาตรงนี้ไว้นะถ้าจะรักษาประเทศชาติ
อืม
เพราะเดี๋ยววันหนึ่งคนเขาจะพูดว่าปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมอ่ะ มันไม่เพียงพอซะแล้ว
อืม
มันต้องปฏิรูปเรื่องอื่นด้วยใครเนี่ยยุ่งเลย
ฮะ
ครับ
ตอนนี้กระบวนการถึงขั้นไหนแล้วครับพี่ด่างครับในเรื่องของการดำเนินการใน part ของ สิบสอง เคสที่วันนี้ทางศูนย์ทนายกำลังดำเนินการอยู่ครับ
ผม ผมแจ้งอย่างนี้ฮะตอนนี้เนี่ยในวินาทีนี้เนี่ย ที่ศาลอาญาเราได้ยื่นศาลอาญากรุงเทพใต้เหมือนกันเราได้ยื่นขอประกันตัวเด็ก
ครับ
ทั้งสิบสองเคสไปละสิบสองคนไปละครับ
ครับ
อืม
ยื่นไปเรียบร้อยแล้ว
รอฟังยื่นเรียบร้อยแล้วตอนนี้
ครับ
อืม
อยู่อยู่อยู่ในสำนวนศาลแล้วครับ
ฮะ
โอเค
เรารอฟังคำสั่ง
อืม
ครับผม
ก็ภาวนาว่าสิ่งที่ คุณจรพูดคุณปาล์มพูดหรือคิดอย่าเกิดขึ้นเลย
ครับ
อืม
เราจะได้เดินหน้ากันต่อไป
อืม
อืมครับผม
มีอีกประเด็นหนึ่งที่ก็เชื่อว่าหลายๆคนก็คงรอติดตามกันอยู่ก็คือประเด็นความคืบหน้าของประเด็นเรื่องบุ้ง
ครับ
ในการขอภาพวงจรปิด
ครับ
กับอะไรต่างๆนานาพวกนี้เพราะว่าครั้งล่าสุดที่เราคุยกับพี่ด่างเนี่ย
ครับ
เหมือนว่าทางไม่ว่าจะเป็นกรมราชทัณฑ์เองหรือว่าคนที่เกี่ยวข้องเองเนี่ยยอมและ
ครับ
ว่าสามารถจะให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดได้
ครับ
จนมาถึงณปัจจุบันนี้เนี่ยมันก็เว้นระยะพอสมควรแล้ว ความคืบหน้าเป็นไงบ้างฮะ
ผมมีความเสียใจที่ต้องแจ้งว่ายังไม่ได้ครับ
ยังไม่ได้อะไร
ยังไม่ได้ทั้งกล้องวงจรปิดและเอกสารเพิ่มเติมที่ขอไป ทั้งที่กรมราชทัณฑ์เนี่ยโดย โดยท่านรัฐมนตรีก็ดีอธิบดีก็ดีและคุณท่านผอ.โรงพยาบาลราชทัณฑ์ยืนยันกับผม
ฮะ
ว่าอยู่ระหว่างดำเนินการผมบอกว่าและได้เมื่อไหร่ เขาบอกว่าต้องใช้ระยะเวลา ซึ่งซึ่งถ้าถ้าถือว่าการไม่ได้คือไม่ให้ก็คือยังไม่ให้ ครับ ซึ่งเรื่องนี้จริงๆมันมีเหตุผล พยานหลักฐานที่ทิ้งไว้นานมันก่อให้เกิดข้อสงสัย
อืม
มันอาจจะมีการไปเปลี่ยนแปลงแก้ไขเอกสารต่างๆทั้งพยานเอกสารพยานบุคคลและพยานวัตถุ
ครับ อืม
อันที่สอง ตามกฎหมายเนี่ยมันจะต้องดำเนินการไต่สวนการตาย
ครับ
บุ้งเพราะว่าบุ้งตายที่ในการควบคุมของทางราชการ
ครับ
อันนี้เป็นกฎหมายเขาเรียกว่าการไต่สวนชันสูตรพลิกศพ
ครับ
ซึ่งกฎหมายเนี่ยมีมานานแล้วมีมาก่อนตั้งแต่ก่อนผมเกิดด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้น
อืม
เมื่อช้าไปเนี่ยมันจะเกินกำหนดของกฎหมายตอนนี้เกินแล้ว
อืม เกินแล้วด้วยแล้วด้วย
เขาต้องสามสิบวันนับแต่วันที่ตายแต่กฎหมายก็บอกว่าถ้ามีเหตุ เช่นหาพยานหลักฐานต่างๆยังไม่เพียบพร้อมเนี่ยก็ขยายไปได้อีกแต่อีกไม่เกินหกสิบวัน
แต่จริงๆสิ่งที่เราต้องการคือภาพจากกล้องวงจรปิด นั่นน่าจะเป็นสิ่งที่ครบถ้วน
ครับ
ตั้งแต่แรกแล้วหรือไม่
ครับ ครับ
ฮะ
ผมผมแจ้งอย่างนี้ว่าบางคนจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเราต้องการกล้องวงจรปิดมันมีความหมายอะไรนักหนา
ครับ
ผมตอบอย่างนี้ เราได้ข้อมูลกล้องวงจรปิดจากธรรมศาสตร์
ครับ
ได้เลยขอก็ให้เลย
อืม
วินาทีที่ โรงพยาบาลราชทัณฑ์เอาร่างน้องไป
ครับ
มีการขนขึ้นมามีการอะไรเราเห็นมีการรักษาพยาบาลดีหรือไม่ดีเรารู้หมดแล้ว
ครับ
แต่เหตุการณ์ที่เราต้องการกล้องวงจรปิดในสถานพยาบาลของโรงพยาบาลราชทัณฑ์เพราะว่า ตามที่ท่านอธิบดีแถลงเนี่ยบอกว่าในขณะนั้นมีหมอมีพยาบาลมีการปั๊มช่วยหัวใจเราเป็น question mark ถามว่าแล้วจริงหรือเปล่า
อืม
หรือปล่อยให้มันตายไปแล้วค่อยไปฟื้นขึ้นมาอะไรแบบนี้อันนี้จะเป็นหลักฐานที่ชัดเจนที่สุด
ครับ อืม
เรามองจากกล้องที่เห็นกล้องเนี่ย ผมได้รับทราบจากน้องที่อยู่ข้างในอยู่แล้วเนี่ยเขาบอกเลยว่าในเตียงที่บุ้งนอนอยู่มีกล้องวงจรปิด สาดส่องไปถึงเห็นชัดเจนแน่นอนเว้นแต่จะเสีย
อ๋อ
เว้นแต่จะเสียและเราก็จะดูว่าหลังจากที่ไปปั๊มถ้ามีจริงมีผู้เชี่ยวชาญไหมหรือเป็นแค่ผู้ช่วยที่เป็นผู้ต้องขัง
ครับ
หรือ ไม่ได้ทำอะไรเลย
อืม
และหอบหิ้วลงมายังไงมีการใส่ท่อ ช่วยหายใจในขณะ ที่ทำการ ซี พี อาร์ ไหม
ครับ
อันนี้มันเป็นหลักที่ผู้เชี่ยวชาญทุกคน จะตอบได้
ครับผม
แต่เรื่องที่ว่าใส่ท่อท่อ ซี พี อาร์ ผมใช้คำว่าอย่างนี้ดีกว่า ระหว่าง ซี พี อาร์ มีการใส่ท่อช่วยหายใจเมื่อมาถึงโรงพยาบาลธรรมศาสตร์
ครับ
ท่อผิดที่เนี่ยอันนี้เป็นรายงานจากธรรมศาสตร์
โอเค
เป็นบุคคลที่สามผมเชื่อถือผมเชื่อถือ
ครับ อืม
ครับ
ซึ่งคาดว่า เราจะได้ไหมครับหรือว่าจะได้เมื่อไหร่
มันต้องติดตามยังไงต่อพี่นะ
เออมันต้องติดตามยังไงมันคือ
ผม
มันยังไงฮะเขามีเขามี deadline เขามีกรอบเวลา
ไม่มีเมื่อวานนี้เพิ่งคุยกันเขาก็บอกผมว่ารออีกสักพักหนึ่งแต่เขาตอบไม่ได้เพราะเขาอยู่ระหว่างการกลั่นกรองเช่นว่าภาพวงจรปิดจะต้องไป ไปตกแต่งตัดต่อหรือจะไปเบลอหน้าคนหรืออะไรเนี่ยนะ ผมใช้คำพูดผิดไม่ได้ตัดต่อ
เออ
หรือจริงยังไงผมก็ไม่ทราบส่วนเอกสารต่างๆกำลังให้ผู้บริหารนี่ตรวจสอบดูว่าจะควรจะให้หรือไม่ให้
ควรจะให้หรือไม่ให้ ไม่ใช่ว่าเราได้แน่ๆเพียงแต่ยังไม่ได้หรอก
คือได้มันได้ได้อาจจะได้ไม่ครบอะไรแบบนี้
เป็น
เขาตอบ
ขึ้นอยู่กับดุลพินิจ
ใช่ครับ
ของผู้บริหาร
ครับ ที่ที่คุยทางโทรศัพท์แต่ตอนแรกเขาก็เรียกร้องว่าให้ทำสื่อมอบอำนาจไปเราก็ทำไปเขาขอ
พอแล้วครับ อ่าฮะ
หลักฐาน หนังสือบัตรประชาชนของคุณพ่อบุ้งเราก็เอาไปให้
ครับ
ขอบัตรประชาชนผมผมก็เอาไปให้
ครับ
ให้หมดอ่ะ เพียงแต่มันยังไม่ได้เลย
คือฝั่งผู้ขอให้ครบแล้ว
ครับ
ที่ฝั่งนู้นขอมาแต่ที่เราขอยังไม่ได้และก็ไม่คืบหน้าด้วย
ครับ ยังไม่ได้เลย ยังไม่คืบหน้าบอกได้เลยว่ายังไม่คืบหน้าเพราะถ้าเราถือว่าตราบใดที่ยังไม่ได้ก็ถือว่าไม่ให้อ่ะผมก็จะตีอย่างนั้นครับ
ว่าสำหรับวันนี้ครับขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราจะต้องติดตามอะไรกันต่อครับทั้งในกรณีของเอ่อสิบสองเคสทั้งที่ศาลอาญาสิบเคสแล้วก็ที่ศาลอาญากรุงเทพใต้อีกสองเคส รวมถึงกรณีของบุ้งด้วยซึ่งเราก็แบบอยากให้มัน มัน มาถึงมือของ ทางทีมทนายสักทีเนี่ยเออหรือว่าทางครอบครัวด้วยเนี่ยเออเราต่อจากนี้วินาทีนี้เราควรจะติดตามอะไรกันต่อหรือว่าประชาชนคุณผู้ชมควรจะตามติดเรื่องอะไรกันต่อดีครับ
เรื่องของ สิบสอง เคสที่ประกันคดี หนึ่งหนึ่งสอง วันนี้พร้อมกับคุณทักษิณเนี่ย
ครับ
อยากให้ประชาชนทั่วไปและสื่อมวลชน รวมทั้งประชาชนทั่วโลกเลย
ครับ
รวมทั้งกระทรวงการต่างประเทศไทย
อืม
ซึ่งกำลังจะส่งตัวแทนไป ชิง มนตรีสิทธิมนุษยชน ของสหประชาชาติเนี่ย
ครับ
ได้มาดูว่าผลของการตัดสินของศาลยุติธรรมเป็นยังไง ให้หรือไม่ให้ มีเหตุผลทางข้อกฎหมายที่เชื่อถือได้ไหม
ครับ
และเราจะเชื่อถือกันต่อไปไหม เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเกี่ยวพันกับทุกคนนะ วันหนึ่งเราจะรู้ได้ไงว่าไอ้คนที่ไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้วันหนึ่งลูกหลานติดคุกติดตารางมา โดนตำรวจกล่าวหามาแล้วไม่ได้ประกันทั้งทั้งที่ลูกหลานเราไม่ได้ผิดเงี้ยจะทำยังไงอันนี้ผมอยากให้ทุกคนติดตามเพราะว่า
ครับ
มันเป็นก้าวสำคัญที่ นักเรียนนักศึกษาประชาชนและรวมทั้งบุ้งผู้เสียชีวิตเนี่ยเรียกร้องอยู่แล้ว
ครับ
ว่าให้ปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมเสียงของเราเนี่ย มันจะดังไปถึง พรรคเพื่อไทยไหม
อืม
ที่ให้มีการปฏิรูป
ครับ
หรือคิดว่าพูดส่งๆไป จะไปถึงพรรคก้าวไกลไหม
อืม
จะไปถึงพรรค ไม่อยากไปชื่อมันไม่ค่อยดีชื่อเขาอะไอ้พวกนั้นเนี่ยไหมอะไรแบบนี้ครับเพราะฉะนั้น ผมอยากให้จับตามองเนี่ยวันเนี้ย เริ่มต้นตั้งแต่ผมเชื่อว่าคุณทักษิณคงได้ประกันก่อนเที่ยงอะ
อืม
อืม
แล้วมันสมควรไหมอะไรแบบนี้
ซึ่งนี่ก็สิบโมงแล้ว
ผมว่าเดี๋ยวก็ได้
พี่ด่างครับถ้าเกิดว่ากรณีที่สิบสองเคสที่ยื่นไป อาจจะไม่ได้ทั้งหมดอาจจะได้บางเคสเนี่ยแบบนี้ถือเป็นกรณีที่พอรับได้ไหมหรือว่าโดยมาตรฐานแล้วมันไม่ควรเป็นอย่างนั้น
ถ้าถามผมนะ ผมรับไม่ได้เพราะผมคิดว่า โดยมาตรฐานมันต้องเหมือนกัน
ครับ
คือคุณจะเอาเรื่องว่า ทักษิณจะให้ทักษิณแต่ของคุณสิบสองคนจะให้หกคนนะ ชีวิตเสรีภาพคนมันไม่ได้อยู่ที่การต่อรองอะ
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ตราบใดที่ <coughs> โทษนะกระบวนการยุติธรรม ยังไม่ยืนตรง นะยืนยืดยืดอกที่จะเผชิญกับ อุปสรรคต่างๆเนี่ยผมว่าประเทศไทยก็ไปได้ยาก
อืม
อืม
ผมเชื่อคือถ้าถามผมผมรับไม่ได้ไม่ใช่เพราะว่าผมเป็นทนายความของเขาแต่ผมบอกทุกคนก็รักในสิทธิเสรีภาพของตัวเองทั้งนั้น ผู้พิพากษาก็เหมือนกันถ้าโดนแบบนี้จะรู้สึกไงใช่ไหมครับ
ครับ อืม ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมคิดว่าอยากให้ทุกคนจับตามอง
อืม
ส่วนเรื่องของคุณบุ้งเนี่ย ผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญ เพราะมันสะท้อนให้เราเห็นถึง ส่วนหนึ่งของกระบวนการยุติธรรม บุ้งกับคนอื่นๆไปติดคุกติดตารางทั้งสิบสองคนรวมทั้งบุ้งด้วยไปติดคุกเนี่ยศาลไม่ให้ประกัน
ครับ
เริ่มจากศาลเนี่ยไม่ให้ประกันนั้นในบุ้งมันยังไม่ได้มีคดีถึงที่สุดเลย
อืม
ไม่ให้ประกันไม่เป็นไร กลัวจะหนีเอาไม่เป็นไร เอาเมื่อเอาไปแล้วคุณรักษาพยาบาลเขาไม่ได้แสดงว่าคุณสันนิษฐานไว้ก่อนหรือว่าเขาผิดควรตายเปล่า
อืม
ตราบใดที่เขายังไม่ได้เป็นผู้ผิดรัฐเอาเข้าไปขังต้องดูแลฟูมฟัก เหมือนกับเป็นคนบริสุทธิ์อะ
ครับ
และอะไรจะเป็นการการันตีให้ ผู้คนที่เดินไปบนถนนในประเทศนี้ได้รับความปลอดภัยเพราะเรา มันมีอาชญากรรมมีโจรขโมยก็จริงแต่อันตรายประเภทหนึ่งอันตรายจากอำนาจรัฐ
ครับ
ที่ใช้อำนาจเกินสมควร
อืม
ไม่ว่าจะเป็นตำรวจอัยการศาลก็ดีเพราะฉะนั้นผมว่าเรื่องอย่างนี้ ศาลยุติธรรมต้องยืนตรง วันก่อนผมไม่ได้ไปฟังที่ท่านประธานศาลฎีกาคุณอโนชาพูดเรื่องหลักการยุติธรรมเพื่อสิทธิเสรีภาพประชาชน ถ้าใครมีก็ส่งมาให้ผมดูด้วยอาจจะเป็นความหวังหนึ่งของพวกเรา
ครับ
โอเคครับผมนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็
เล่าบรรยากาศให้ฟังหน่อยว่าทำไมเราต้องมายืนอยู่เลย
อ๋อก็เมื่อกี้ก็แชร์ให้คุณผู้ชมฟังไปนะครับว่าในพื้นที่ศาลตอนนี้เข้าใจว่าหลายปีที่ผ่านมาเนอะนะฮะเขามีการแจ้งว่าห้ามไลฟ์ในพื้นที่เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นการละเมิด
อ่า อืม ใช่ เออ
อำนาจศาลอะไรอย่างเงี้ยนะฮะตอนนี้เราก็เลยต้องไปยืนอยู่ข้างถนน
ใช่
รัชดานะฮะเออนะครับแล้วก็โอ้โหแดดก็เต็มหน้าพี่ด่างเลย
เออ
เสี่ยงต่อรถรา
เสี่ยงต่อรถลาด้วยเออ
รถลา แต่ว่าเราพูดถึงการไลฟ์นะหมายถึงว่าการเก็บภาพอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นข้อห้ามมาชัดเจนแต่ว่าการไลฟ์มันไม่ได้ใช่ไหมอ่า
เออ ครับ อ่าใช่
ก็ผมก็ไม่เข้าใจเหตุผลนี้ถ้าผมมีอำนาจ
นะครับ
ผมจะไปเปลี่ยนให้
อืม อืม
ผมว่าทุกที่ในประเทศมันน่าจะไล่ได้นะ
นั่นน่ะสิเออนะครับ
เออ นี่มันควรจะไลฟ์ได้
อย่างเพื่อ ไอ้การละเมิดอำนาจศาลนี่ก็พูดกันไปส่งเดชมันคนไปถ่ายรูปในศาลมันไป ละเมิดอำนาจศาลยังไง
เออ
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 หรือคุณเป็นศาลที่ศักดิ์สิทธิ์เออถ้าเป็นศาลเจ้าเนี่ยผมยอมรับ
อ่า
บางคนก็แบบกลัวไปตัดต่อไปทำให้ศาล
เออ
นับถือ
เสียหายใช่ไหม
เดี๋ยวเสื่อมเสีย
เรามีห้ามห้ามถ่ายภาพเวลาเราเข้าไปพิพิธภัณฑ์น่ะ
ใช่
เขากลัวห้ามถ่ายภาพเขาเขียนเพราะว่ากลัวว่าจะเอาไปทำซ้ำทำซ้อนนี่ใครจะมาทำศาล
เออ
อืม
ใช่คือตอนแรกผมก็ผมก็แปลกใจเพราะว่าแบบว่าตอนที่ผมมาถึงผมมาช้านิดนึงใช่ไหม
เออ
แล้วแบบพอมาถึงเราจอนกับพี่ซี่กับพี่แอมอ่ะเขาก็บอกว่าปาล์มสรุปว่ามันไลฟ์ไม่ได้นะ
เออ
ผมก็ถามมาทีว่าอ๋อหมายถึงเข้าไปข้างในใช่ไหม
เออ
พี่ซี่ก็บอกว่าไม่ที่มึงยืนอยู่ตรงนี้ก็ไลฟ์ไม่ได้อ๋อเข้าใจครับโทษโทษโทษครับเข้าใจครับ
ก็เลยต้องเดินออกมาข้างนอกครับ
ครับ แล้วก็ออกมาข้างนอก
ถ้าถามผมผมก็ตอบไม่ได้เพราะผมก็ไม่เข้าใจ
เออ
เป็นทนายความมาสี่สิบเจ็ดปีเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจ
ไม่ get ไม่ get เหมือนกันโอ
โอ้โ
ไม่
เค
ห
เงินเงิน
ก็ถือว่าได้เจอเรื่องใหม่ๆเสมอนะครับเอ่อ
ครับผม
อ่ะอัปเดตเรื่องคุณทักษิณหน่อย
อ่ะอัปเดต
ว่าว่าเป็นยังไงบ้าง
ฮะ ตอนนี้ตอนนี้คือเท่าที่ทราบก็คือว่าปกติแล้วเขาจะถ้าถ้าเป็นเอ่อทั่วๆไปเนี่ยก็เข้า
อ๋อ
อ่า
ทางปกติแหละ
อันนี้แอบคุยกับนักข่าวควันทูปมาเ
เออ
เออเขาว่า
ขาบอกปกติมันก็จะมีเข้าได้สองทางคือไม่ข้างหลังก็ข้างหน้า
เออ
แต่รู้สึกว่าคุณทักษิณเนี่ยจะมาแบบว่าเฉียบคมมากคือเข้าข้างๆ
เออ
เออแล้วก็เอาจริงคุณผู้ชม
ครับผม ฮะ
เราเห็นนักข่าวนะอันนี้แอบบอกได้หลายต่อหลายคนที่เดินทางกลับบ้านแล้ว
เออ
นะครับผมแล้วก็จะไปสถานที่อื่นต่อไปเนื่องจากว่ามีการคาดการณ์ว่าไม่คุณไม่ได้เจอแล้ว
เออใช่
ก็จะไปไปนั่นนู่นนี่แต่ว่าจริงๆแล้วก็มีนักข่าวเยอะมากที่มาติดตามประเด็นเรื่องบุ้งแล้วก็สิบสองเคสที่พี่ด่างกำลังจะทำการประกันตัวให้กับน้องๆอยู่ก็เยอะพอสมควรเหมือนกัน
อืม
เรียกว่าประชาชนให้ความสนใจด้วยนะครับผม
ครับผม
ก็สรุปว่าตอนนี้ผมเล่าให้ฟังกันแล้วกัน
อืม
อืม
เท่าที่ผมเดินเข้าไปยื่นเอกสารต่างๆอ่ะก็ทราบว่าทางคุณทักษิณยื่นประกันตัวเหมือนกัน
ฮะ ยื่นกันตัว
อ่า
และโดยปกติเนี่ย ถ้าเป็นตาสีตาสาอย่างผมหรืออย่างคุณจรคุณปาล์มเนี่ยก็คงต้องถูกอัยการจูงมือขึ้นมาที่หน้าเคาน์เตอร์
ครับ
อ่า
อ่า
แล้วก็ยื่นฟ้อง
อ่า
อ่า
เป็นเลขคดีดำที่หนึ่งสองทับหนึ่งสองสามสี่อะไรก็ว่า
อ่า
ครับ
ไป
ปกติมันเป็นกันอย่างนั้น
เสร็จแล้วก็ให้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมตัวลงไป
ฮะ
ในห้องที่เขาเรียกว่าห้องเวรชี้คือนักโทษพวกปล้นฆ่าอะไรก็มาอยู่รอศาลสั่ง
ครับ อ่า ฮะ
แต่อันเนี้ยผมก็ทราบว่าคุณทักษิณเข้าประตูข้างด้านข้าง
ครับ
เป็นเป็นห้องเวรชี้สองซึ่งใหญ่โตมาก
อ๋อ
ใหญ่กว่าห้องรับรองที่สนามบิน
อ๋อเหรอเรียกว่าห้องเวรชี้สองเหรอฮะคุณทักษิณอยู่น่าจะอยู่ห้องนั้น
ครับซึ่งซึ่งลูกความผมหลายรายก็เคยไปใช้อยู่อะไรรู้
อ๋อ
อืม
อ๋อโอเค
ก็ซึ่งไม่ไม่ผิดปกติอะไรอ่ะ
ฮะ
อืม
เพียงแต่ก็อยากให้ช่วยกันดูดูมันหน่อยว่าบางทีมัน ยอกใจ
อืม
<laughs> มันยอกใจ
เออ
เชิญครับเชิญครับ
ยอมอ่ะเชิญครับเชิญครับเออ
มันมันมันยอกใจคนที่ทำงานอยู่
อืม
คือไม่ได้ว่ามันจะต้องเท่ากันเป๊ะนะผมก็เข้าใจอ่ะในประเทศนี้ใช่ไหม
ฮะ ครับ
แต่ว่า คนอื่นเขาจะคิดยังไงแค่เรื่องเล็กๆอย่างเงี้ย
อืม
คุณมาคุณไม่ต้องทำนู่นทำนี่คุณ อันนี้กลับบ้านหรือยังก็ไม่รู้
อืม
เออไม่มีใครรู้ด้วย
มาหรือเปล่าก็ไม่รู้
นะ
เฮ้ยมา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 
มา
ทีแรกอ่ะ ทีแรกอ่ะเอ่อนักข่าวได้ข่าวว่า ท่านจะลงมาให้สัมภาษณ์ที่หน้าบันไดตรงนี้เลย
เขาก็เลยรอกัน
ใช่เขาก็เลยรอกันแต่ว่าถ้าเผื่อว่าเข้าข้างๆเนี่ยรถก็ยังจอดอยู่ข้างๆ
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาลงก็คงลงข้างๆ
อ่า
อะไรอย่างนี้ ซึ่งก็อันนี้ก็ก็เลยตรงนี้ก็เลยคงได้สังสรรค์กันเฉยๆ
ใช่ ครับผม
ประเทศไทยนี่มันลำบากไง
เออ
ผมไม่รู้ประธานาธิบดีโจไบเดนเป็นแบบนี้เปล่าเวลาไป นักข่าวเจอยากขนาดนี้
โจไม่ได้เข้าด้านข้าง
อ่ะงั้นขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวพี่ด่างจะไปทำอะไรต่อครับ
โอเค
อ่าสำหรับวันนี้
เดี๋ยวผมจะไปรอ
อืม
รอประกันตัว
ครับผม
ครับผม
แล้วก็จะไปตามเรื่องที่ยื่นอธิบดีศาลอาญาเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
โอเค
นะว่าท่านสั่งยังไงทั้งสองเรื่องของวงด้วยของน้องๆสิบสองคนด้วย
ครับ
อืม
แล้วเดี๋ยวตอนเย็นตอนบ่ายว่าจะเข้าไปโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ครับ
อืมโอเคครับงั้นเดี๋ยว
ครับผม
อ่าโอเคเดี๋ยวเราเล่นกับคุณผู้ชมสนุกสนุก
ครับ ครับ อ่าครับผม
อ่า
คุณผู้ชมคิดว่า หนึ่งคุณทักษิณจะได้ประกันก่อนเที่ยงหรือไม่
อ่
อ่า
อ่า
า
อ่าถ้าคิด
ตอบเข้ามาหน่อย
ถ้าคิดว่าได้นะ ให้ตอบ yes
กดกดสิบสองเข้ามา
อ่ะกดสิบสองอ่า แต่ถ้าเผื่อว่าคิดว่าหลังเที่ยง
เออ
อ่า ให้กดสิบสาม
เออ
อ่า
อ๋อสิบสามคือบ่ายโมงเป็นต้นไป
อันเนี้ย
บ่ายโมงเป็นต้นไป
ใช่ใช่เรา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 จะเปิดแทงเราจะเปิดแทง
เออครับ
อ่า แล้วก็สำหรับน้องๆสิบสิบสิบสองคนวันนี้คิดว่าได้จะได้ประกันหรือเปล่าอ่าเราเราไม่เอาตัวเลขเวลา
เออ yes or no
yes or no เฉยๆนะคะ ตอบมาได้นะคะ แล้วเราก็จะได้รู้ว่าคุณผู้ชมเนี่ยมีความโรแมนติกกับกระบวนการยุติธรรมมากเท่าพี่ด่างหรือเปล่า
เออ
เออไม่ไม่มีสิบสามเลยนะฮะเท่าที่ดูนะ
เออไม่มีเลยเหรอครับเออ
นี่เที่ยงล้วนเลยนะเนี่ย
เที่ยงล้วนเลยเหรอครับ
โอ้ทำไมอะไม่โอ้โห
โอ้ยับยับเลยนะ
เขาแสดงว่าประชาชนเอาไว้ใจว่าคุณธรรมทำงานอย่างรวดเร็ว
อ่า
เออ ว่าเร็วมา
คุณตั้งคุณตั้งคำถามแบบเดียวกับประชามตินี่ว่า
ครับผม เออ
เออ
ควรจะแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยไม่แก้หมวดหนึ่งหมวดสองคุณจะบังคับ
ผมไม่ได้ล็อกพี่ผมไม่ได้ล็อก ผมมีผมแค่มีให้เลือกสองเวลาเฉย
เออเพราะบางคนเขาเชื่อสิบโมงนะ
เออ เออ
ๆอ๋อมีมากกว่านั้นอีกเหรอ
โอ้โห อ่ะก็เดี๋ยวเราอาจจะต้องรบกวนติดตามนะฮะแล้วก็ขออัปเดตจากทางพี่ด่างแล้วก็ทีม
ได้ครับ
ครับผม
นะครับเรื่อยๆทั้งกรณีของน้องๆด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของบุ้งด้วย
ยินดีครับ ยินดีครับ
ต่อไปในวันนี้เดี๋ยวช่วงเย็นเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะกลับมาไลฟ์กันต่อด้วยเดี๋ยวคอยติดตามกัน
ต่อเอาคุณผู้ชมวันนี้มีไลฟ์ตามปกตินะห้าโมงเย็นนะคุณผู้ชมนะครับ
ครับผมเออนะครับแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวให้พี่ด่างได้พักก่อนละกันนะฮะเพราะว่าวันนี้ยังมีภารกิจอีกยาวเลยนะครับขอบคุณพี่ด่างมากเลยนะครับนะฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณทีมด้วยนะครับผม
ครับผม ต้อง ขอบคุณพี่ด่างครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม ครับ
ยินดีครับมีอะไร
ครับผมเออครับผมอ่ะ
ขอบคุณครับพี่ด่างครับ
มีอะไรให้
เดี๋ยวให้
แล้วเดี๋ยวพี่ขออัปเดตกันอีกทีละกัน
อ่าครับผมนะฮะขอบคุณนะครับ
ได้ครับ ถ้าโทรหาพี่ก็ได้หาทรายก็ได้
อ่าครับผมขอบคุณครับพี่ด่างครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
วันนี้ปิด
อ่าเดี๋ยวปิดไลฟ์กันก่อนละกันเฮ้ยผมกลัวมากว่าเสียงคุณจะไม่ชัด
ปิดไลฟ์ก่อน ไปเหรอ
อ่านี่อ่าโอเคครับผมอ่าคุณผู้ชมครับนะก็
โอเค
ผมว่าดูทรงแล้วยังไม่รู้นะว่าตรงนี้เขาจะลงมาให้สัมภาษณ์หรือเปล่า
ไม่หรอก
แต่ดูทรงน่าจะไม่นะครับนะแต่ว่าถ้ามีการสัมภาษณ์ก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันอีกทีแต่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวช่วงเย็นวันนี้ห้าโมงเย็นนะครับโดยประมาณเดี๋ยว
ไม่น่าจะมา ครับ
Daily Topics นะครับก็จะมาอัปเดตข่าวคราวให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน
อืม
นะครับก็วันนี้มีหลายเรื่องนะมีทั้งประเด็นคุณทักษิณสิบสอง
ครับ
เคสที่ว่าพรปเอ่อเรื่องของเอ่อพรบประชามตินะครับเอ่อแล้วก็ยังมีประเด็นที่ศาลรัฐธรรมนูญด้วย
ถูกต้อง ครับ
นะครับเดี๋ยวก็คอยอัปเดตกันแล้วกันเนาะเออ
โอ้ยเต็มๆนะคุณผู้ชมครับห้าโมงเย็นเจอกันนะ
ครับผม ถูกต้องครับผม
ก็เริ่มจะมีเจ้าหน้าที่เริ่มมากันเยอะขึ้นแล้ว
อาโอเคนะครับนี่มีโอ้โหเจ้าหน้าที่เต็มเลยนะครับก็เดี๋ยวยังไงฮะเอออ๋อครับผม
อ่าโอ่เค ใช่
โอ้นี่เต็มเลยนะฮะสวัสดีนะครับเออฮะเออเสียหายทักทายนะครับ
สวัสดีครับเจ้าหน้าที่ครับ เจ้าหน้าที่ครับ
นะฮะอ่า
รถสวยมากครับผม
เลขหนึ่งศูนย์สองนะครับเป็นเลขดีเลขเด็ดนะครับนะฮะอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวห้าโมงเย็นวันนี้เจอกันกับ
ครับผม
Daily Topics เนาะ
ครับผม
เออ
ได้ครับมี
ครับ
มีอัปเดตป่ะครับ
นึกว่านึกว่ามีควันทูบมาเออ
เอ่อน้องน้องควันทูบอกว่าเขาน่าจะใกล้ลงมาข้างล่างแล้วค่ะ หมายถึงแต่ว่าไม่รู้ว่าจะลงโซนไหนนะ
อ่า เออ
เออ
อาจจะด้านข้างเหมือนเดิมก็ได้
คิดว่าด้านข้างเหมือนเดิมเพราะว่ารถยังอยู่ที่เดิมเมื่อกี้ไปดูรถมาแล้ว
อ่าโอเคควัน
อ๋อ
ใส่แต่ก่อนที่จริง
ควันทูบนี่เสียงคุ้นๆนะครับ
ความทุกข์คนได้ยินกันทั่วแล้วนะฮะ
เออ เออ
มีควันเขียวด้วย
นะอ่ะยังไงเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวห้าโมงเย็นวันนี้มาเจอกันกับ
อ่า
Daily Topics เดี๋ยวจะสรุปเหตุการณ์ทั้งหมดให้
ครับผม
นะเออ
ขอบคุณคุณผู้ชมมากครับห้าโมงเย็นเจอกันสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ